พาลูกไปวัด ให้มีความสัมพันธ์กับวัด เห็นพระสงฆ์สอนลูกยกมือไหว้พระ อยู่บ้านก็สอนลูกสวดมนต์ไหว้พระ ให้มีค่านิยมพื้นฐาน ตอนลูกยังเล็ก อย่าห่างลูก อย่าทิ้งลูก ต้องดูแลลูกให้ดี ลูกเราอยากได้มีดีมีปัญญาทุกคน แต่เขาไม่ทราบ เขาไม่เข้าใจ ทำไมไม่บอกเขา อาตมาไม่โทษเด็ก เด็กเขาเกิดมาอยากเป็นพระเอกนางเอกทั้งนั้น อยากรวยอยากสวยอยากดี อยากมีปัญญา แต่เขาไม่รู้ เขาไม่ทราบ เขาไม่มีวันเข้าใจ ห่วงผูกคอ คือจะกินอะไรก็ห่วงลูก พ่อแม่ถึงจะหิวอย่างไร หากว่าลูกอยากรับประทาน ก็ต้องให้ลูกก่อนไม่เช่นนั้นแล้ว มันจะติดอยู่ที่คอ ห่วงผูกแขนก็คือสามีภรรยา ห่วงผูกขาก็คือทรัพย์สมบัติ ถ้าท่านเป็นสามีภรรยาทะเลาะกัน ลูกจะหาความสุขไม่ได้นะ ขอฝากไว้ พ่อแม่รักกันดี ปรึกษาหากันดี ลูกจะดีใจมาก มีความสุข พ่อแม่ต้องสร้างความดีไว้ให้กับลูก ทำถูกไว้ให้กับหลาน รักให้ถูกวิธี ทำความดีให้ลูกดู เดี๋ยวนี้ทำความชั่วให้ลูกดู กินเหล้าให้ลูกเห็น เล่นการพนันให้ลูกเห็น ทะเลาะกันให้ลูกได้ยิน ขอฝากพ่อบ้านแม่บ้านไว้ด้วย ถ้าเกิดจำเป็นจะทะเลาะกัน อย่าให้ลูกได้ยิน เกิดจะร้องไห้น้ำตาไหลขึ้นมา โปรดกรุณาไปร้องในห้องสุขา อย่าไปร้องให้ลูกเห็น หน้าที่ของคนคือรับผิดชอบ หน้าที่การงานคนเราจะอยู่ได้ด้วยหน้าที่การงาน พ่อแม่รับผิดชอบ คือรักลูก คิดปลูกฝังให้ลูกตั้งตน ฝึกรักศึกษา ให้ลูกได้ดี มีปัญญา มีวิชาตั้งตนให้ลูกเป็นคนดี บุตรธิดาก็ต้องรับผิดชอบด้วยการศึกษาเล่าเรียน หาเหตุหาผลว่านอนสอนง่าย พ่อแม่ช่วยลูกได้ ลูกช่วยพ่อแม่ได้ด้วยกรรมฐาน เมื่อนั้นสำคัญมาก แม่ต้องรักษาลูกไว้ แม่ที่ดีต้องเป็นแม่แบบแม่แผน แม่แป้นแม่บันได แม่บ้านแม่เรือน อยู่ตรงนี้ลูกจะดีหรือไม่ดี ขึ้นอยู่กับแม่และหลักให้ลูก ไม่ใช่พ่อ ถึงพ่อจะดีแสนดี แต่แม่ฉุยแฉกแตกลาน สุรุ่ยสุร่าย ไม่รู้จักเก็บงำให้ดี ไม่เป็นแบบที่ดีของลูก รับรองเจ๊งแน่ๆ แม่บ้านดี ลูกดีหมด แม่บ้านดีผัวเป็นอะไรก็ได้ เป็นนายพลได้ เป็นเจ้าเมืองได้ เป็นอาเสี่ยได้ ผัวขี้เหล้าเมายาไม่เป็นไร ถ้าหากภรรยาดีชักคนลูกดีแน่ ผัวกินเหล้าเจ้าชู้อย่าไปสนใจ เราจะไปตามผัวคนชั่วมาทำไม ดูแลลูกให้ดี สวดมนต์ ทำกรรมฐาน แผ่เมตตา ให้เขามีความสุข เดี๋ยวผัวดีคนเดิมจะกลับมา ผู้หญิงคนนึงมีลูกสี่คน ดูแลลูกอยู่คนเดียว สามีไม่เคยมาเหลียวแลเลย ตลอดสิบหกปี ดิ้นรนหาเลี้ยงลูก จากลูกจ้างไต่เต้าจนมาเป็นผู้จัดการอยู่อังกฤษ ลูกดีหมดอีกรายหนึ่งแม่ความอยู่ป สี่ สวดมนต์เมตตาทุกวัน ทำกรรมฐานเป็นประจำ ตัวเองค้าขายร่ำรวย ทำอะไรก็ได้มรรคผล ลูกสาวสี่คนประสบความสำเร็จทั้งการศึกษาและหน้าที่การงาน ขอท่านสองคนสามีภรรยา ได้เงินมาจากการทำบุญส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งซื้ออาหารเลี้ยงลูก ประพฤติปฏิบัติเช่นนี้เป็นประจำ หลวงพ่อติดตามผลมานานปี จนขอท่านสองคนผัวเมียตายไปแล้ว ต่อมาลูกหลานก็ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมั่งมีศรีสุข อยู่กรุงเทพก็มี มีเงินเป็นร้อยล้าน อยู่สหรัฐอเมริกาก็มีท่านเลี้ยงลูก ขอให้มีศรัทธา มีอัธยาศัยตั้งแต่เด็กๆ โตขึ้นว่านอนสอนง่าย หมดทุกคนเลยนะ อย่าให้ลูกอยู่ว่าง อย่าให้ห่างผู้ใหญ่ นกอยู่ในกรงให้รีบสอน ออกไปแล้วจะตามไปสอนอย่างไร จะมีเขยมีสะใภ้ ขอให้เรียกคนดี อย่าไปเอาลูกเศรษฐี คนมีปัญญา อยู่ที่ไหนก็เจริญ เอาละหนู หนูไปฝึกจิตสูง เมื่อใดหนูจะได้มีสามีจิตสูง ถ้าหนูจิตต่ำ เมื่อใดหนูจะได้สามีเป็นคนใจต่ำ ท่านทั้งหลาย พ่อเปรียบเป็นรั้วบ้าน ให้ความแน่นหนา ไม่ให้ใครมารังแกลูกได้ แม่เปรียบเป็นอาคารมั่นคงในจิตใจ ลูกทุกคนเป็นเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้าน พาลูกเข้าวัดตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว จะมองเห็นพระเป็นตุ๊กตา ต้องพามาตั้งแต่เด็กๆ จะได้เป็นเรียบร้อย ลูกนำพ่อแม่เข้าวัด เป็นอภิชาตบุตร พ่อแม่ไม่มีทาน ให้พ่อแม่บำเพ็ญทาน พ่อแม่ไม่มีศีล ให้พ่อแม่บำเพ็ญศีล พ่อแม่ไม่มีภาวนา ให้พ่อแม่มาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม พี่น้องต้องรักใคร่ปรองดองกัน พี่รักน้อง น้องรักพี่